รู้ไหมวันนี้ป้าไปไหนมา
ไปส่งคุณยายหาหมอค่ะ
ไปส่งคุณยายหาหมอค่ะ
นี่ป้าจะสอนหรือป้าจะชี้แนะให้ฟอร์จูนกับแฟรี่ฟังนะ โทรศัพท์เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรลูก ประโยชน์อันดับแรกมีไว้ทำอะไร
ติดต่อสื่อสาร
ติดต่อครอบครัว
ติดต่อสื่อสาร ทีนี้วันนี้ป้าโทรมาหาหนู หนูไม่รับ เนี่ยผิดประโยชน์ละ ควรที่จะต้องโทรกลับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเรื่องที่มันสำคัญมากๆขึ้นมา แล้วทำยังไง ทีนี้วันนี้นะป้าจะมาพูดอะไรให้หนูฟังเรื่องหนึ่ง นะ ถือว่าเป็น ชี้แนะละกันนะแต่ป้าไม่ได้ตำหนิหนูนะที่ป้าพูดให้ฟังเนี่ยนะแฟรี่ก็ฟังไว้ด้วยนะ ว่า วันนี้ป้าโทรมาหาหนู ได้ยินไหม
ค่ะ
ได้ยินปะ
ค่ะ
แล้วทำไมฟอร์จูนไม่โทรกลับ
ตอนนั้นโทรศัพท์แบตหมดค่ะ
แล้วตอนเปิดแบตออกมาแล้วมีแบตแล้วทำไมไม่โทรกลับ มีไหมลองดูดิว่ามี missed call เข้ามาไหมจากป้ามีปะ ป้าไม่ได้ตำหนิหนูนะเดี๋ยวป้าจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไร ถึงมีคำถามนี้ขึ้นมาแฟรี่ก็ฟังไว้ด้วยนะลูกเพราะหนูยังเล็กหนูยังไม่อาจจะยังไม่เข้าใจ มีไหมมี missed call มาไหม
ในไหนอะคะ
โทรศัพท์ดิโทรเข้ามา มีปะ
มี
มีนะ ทีนี้วันนี้ป้าโทรมาหาหนู หนูไม่รับ เนี่ยผิดประโยชน์ละ ที่หลังนะโทรศัพท์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นป้าหรือคุณแม่หรือคุณยายหรือใครก็แล้วแต่โทรมาเนี่ย ควรที่จะต้องโทรกลับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเรื่องที่มันสำคัญ มากๆขึ้นมา แล้วทำยังไง รู้ไหม อันนี้ป้าจะบอกไว้เลยนะว่าที่หลังถ้ามีโทรศัพท์ ให้โทรกลับ ไม่ใช่ว่าปล่อยเลยแบบนี้เข้าใจไหม เอาไว้ติดต่อสื่อสารหลังจากติดต่อสื่อสารแล้วจะเล่นเกมหรือจะทำอะไรนี้ป้าไม่ว่า นะอันนี้ ป้าบอกไว้เป็นแนวทาง คราวหน้าไม่ได้แล้วนะเข้าใจไหม เกิดป้ามีธุระจำเป็นขึ้นมาหนูทำยังไง ทำยังไงหนูทำยังไงก่อน ถูกไหมเพราะฉะนั้น แฟรี่ก็ฟังไว้ด้วยนะเอาไว้ใช้เลยนะว่าเวลามีใครโทรมาแล้วต้องโทรกลับ ด่วนไม่ด่วนไม่รู้ต้องโทรกลับ นะทำให้เป็นนิสัยวันนี้หนูอาจจะยังไม่รู้ไม่เป็นไร แต่วันนี้ป้าบอกให้รู้แล้วนะแฟรี่รู้แล้วนะเอาไว้อีกหน่อยมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองแล้วต้องปฏิบัติตามนี้นะลูกรู้ไหม อันนี้เป็นคำสอนเพราะว่าป้าเคยโดนอากงสอนมาเหมือนกัน ว่าโทรศัพท์ ต้องโทรกลับ ถ้ารับได้ควรรับ เข้าใจนะคะอันนี้ป้าไม่ได้ว่านะป้าแนะนำให้ฟังนะและนำไปปฏิบัตินะคะโอเคมาหอมหน่อย มาแฟรี่มาให้ป้าหอมหน่อย คิดถึง อ่ะโอเคไป